วันนี้ให้มันนะ อาหารว่างอาหารว่างนะอ่ะขอแม่ ขอ ขอดีๆขอ ขอแม่สวยๆอะไรล่ะ ไม่พอใจอะไรอีก ไม่พอใจถอนหายใจใส่แม่ด้วยเออ งอนแม่แล้วหนึ่งก็นี่ไงแม่ก็แกะให้แล้วนี่ไงอ่ะขอ เอ้าทำไมเออเราต้องขอดีๆน่ารักน่ารักถึงจะได้กิน เข้าใจไหม แบบน่ารักน่ารักอะขอแบบน่ารักขอแม่ โกรธแล้วหนึ่งเป็นอะไร ไม่ขอแม่ด้วย เป็นเด็กดีต้องขอก่อนสิคะ โกรธทุกคนโกรธ เนี่ยคือโกรธแบบนี้คือโกรธแม่แหละ แม่ไม่ให้กินแล้วโกรธแหละก่อนต้องขอไม่ขอไม่ได้อ่า นี่ไงถ้าหนูขอสวยๆน่ารักอย่างเงี้ยแม่ก็ให้หนูกินโอเคไหมอ่านี่ไง ต้องขอก่อนนะคะทุกคนน้องก็งอแง คือจะกินอย่างเดียวไม่ได้ไง นะเราต้องมีมารยาทนะลูกนะ อ๋ออ่า นั่นแหละน่ารักแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ อ่าโอเค